อ่าชาลอตเพิ่งเพิ่งกลับมาจาก
ใช่ป่ะคะถาม
fan meet ที่ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ แฟนอินเตอร์เราก็เฝ้ารอการที่จะเจอเรา แล้วก็เราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตให้เขาเหมือนเป็น fan meet ด้วย แล้วก็เป็นมินิคอนเสิร์ตด้วยก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
จริงๆเรา
บรรยากาศเป็นไงบ้างชาลอตที่นู่นแฟนคลับ
แฟนคลับน่ารักมาก คือให้การต้อนรับดีมาก แล้วก็เหมือนเขาดีใจที่ได้เจอเรามากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเขาเหมือนกัน เพราะว่าการที่แบบนานๆทีจะได้เจอศิลปินที่เราชอบเนี่ยมันยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปอีกหลาย ๆ ประเทศ อยากไปเจอ inter fan อีกหลาย ๆ ที่อยากให้เขาได้เห็นแบบเราจริง ๆ แบบเป็นตัวจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นกับเอ่อ inter fan อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะไปอีกหลาย ๆ ที่ค่ะ
มันเกินความคาดหมายของเราไหมก่อนที่จะไปแล้วแบบแฟนๆให้การต้อนรับขนาดนี้
โห หนูไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเราตอนเราไลฟ์เอ่อปกติในไอใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี inter fan แบบว่า Mabuhay ฟิลิปปิน Mabuhay ฟิลิปปินส์ Mabuhay ก็จะให้เราฝึกร้องเพลงฟิลิปปินส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็พอเรารู้เราก็โอเคไปฝึกร้องเพลงฟิลิปปินส์มา แล้วก็พอไปหาเขาเนี่ยเราก็ร้องให้เขาฟังใช่
เออ react เขาเป็นยังไงบ้าง
Reaction เป็นยังไงบ้าง
เขาก็กรี๊ดกันสนั่นนะ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะร้องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามทำให้เขารู้สึกว่ามันเราไม่ได้ไกลกันแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มีแผนมีแผนจะไปที่ไหนต่อไหมคะ
อุ้ยมีค่ะ แต่ว่ายังบอกไม่ได้
เออ
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เราไปฟิลิปปินส์
ครั้งแรกไปฟิลิปปินส์ค่ะใช่ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีไปอเมริกาค่ะ ไปหาแฟนคลับที่อเมริกาก็เป็นมินิคอนเสิร์ต fan meet เหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะคิดว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ ประเทศก็ต้องรอป๊าป๊าณวัฒน์ confirm ก่อน
โซนไหนคะโซนไหน อ่า
เอเชีย
อ่า
รอบหน้าเป็นโซนเอเชีย เพราะว่าแฟนคลับเอเชียเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยยุโรปก็เยอะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ Impact ขนาดนั้นก็รอก่อนค่ะ
แต่ละประเทศมันมีแบบว่าความชอบความอะไรแตกต่างกันเราต้องเตรียมตัวยังไงเวลาที่จะไปแต่ละประเทศ
ต้องรู้กฎบ้านเขาก่อนว่าแบบว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเผื่อบางทีที่เราที่ไทยทำได้แต่ที่นู่นทำไม่ได้ผิดกฎหมายของเขาเราก็อาจจะแบบโดนได้ก็ต้องเรียนรู้ในเขาเรียกว่าบริบทของแต่ละประเทศแล้วก็บุคคลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างโชว์ล่ะคะต้องเตรียมทุกภาษาเลยไหมอย่างนี้
คิดว่านะหนูคิดอยู่คิดอยู่เลยว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งไปฝรั่งเศสอะไรเงี้ยหนูจะต้องร้องเพลงฝรั่งเศสไหมหรือว่าไปที่อื่นหนูต้องร้องเพลงเอ่อ language อื่นไหมอะไรเงี้ยภาษาอื่นไหม
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนตอนนี้แฟนเพจแฟนแฟนเราทั่วโลกเลยเราคาดคิดไหมวันนี้มันจะกลายเป็นแบบว่ามีคนชื่นชอบเราแบบไปทั่วโลกอย่างเงี้ย
หนูไม่คิดว่าคนจะชื่นชอบเราเยอะถึงขั้นทั่วโลก เพราะว่าเราจะเห็นแค่แฟนคลับที่ไทยเฉยๆ แต่เวลาเรามีโอกาสขึ้นไลฟ์เราจะคุยกับแฟนอินเตอร์มากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากให้เขารู้สึกได้ใกล้ชิดกับเราอะไรเงี้ยเหมือนแฟนคลับที่ประเทศไทยก็คือมาหาเราได้อยู่แล้วเราก็มีคุยกับเขานะไม่ใช่ไม่คุยแต่หมายถึงว่าจะเน้นไปทางอินเตอร์มากกว่าอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเราสนใจเขานะเราไม่ได้แบบอยู่เมืองไทยแล้วเมินเฉยเขานะอะไรเงี้ย
เรารู้สึกไงบ้างเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีอ่าแฮชแท็กของเราขึ้นขึ้นเทรนด์กับพี่อิงฟ้าอันอันดับหกที่เขาแบบว่า research ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ จริงๆ เรื่องเทรนเนี่ยต้องยกให้ไม่รู้สิไม่อยากขิงแต่ว่าต้องยกให้ด้อมอิงลอดจริงๆ เพราะว่าเขาเทรนกันโหดมาก หลังๆ คือเทรนกันแบบไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ครบ หนึ่ง ล้านเทรนทวิตเตอร์คือแบบเฮ้ยทำกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะก่อนหน้านี้ก็ขยันเขาก็ขยันเทรนกันเขาก็หาวิธีการแบบเฮ้ยจะเทรนยังไงให้มันขึ้นอันดับหนึ่งให้ยอด engagement ของเราสองคนแบบหลายๆคนได้เห็นทั่วโลกอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญสำหรับแบบว่าแฟนอินเตอร์หรือว่าชาวต่างชาติได้เห็นว่าเอ้ยทำไมอันนี้ขึ้นเทรนบ่อยจังเข้ามาดูแล้วอาจจะตกหลุมรักเราก็เป็นได้ค่ะ
เราเคยถามไหมเราเคยถามแฟนคลับหรือแฟนอินเตอร์ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำยังไง
เขาบอกว่าเขาจะเจอเราในส่วนมากจะเจอใน TikTok มากกว่าแบบว่าเวลาแฟนคลับไทยตัดคลิปหรือว่าเวลาเรามีงานแล้วแบบมี moment น่ารักน่ารักเขาก็จะไปลงใน TikTok แล้วว่าทุกคนเขาก็เล่น TikTok กันอยู่แล้วในเอ่อต่างชาติอะไรเงี้ยมันจะ popular ฮิตมากเขาก็เลยเห็นพวกเราแล้วก็เออชอบมาจาก TikTok ซะส่วนใหญ่ค่ะ
คิดว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เขาชอบเราเพราะอะไร
เพราะว่าหนูเป็นหนูอ่ะ
อ่า
เออ <laughs> มันแบบหนูเป็นคนที่ตรงๆเลยใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงทุกวันนี้เราก็เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้เฟกมาตั้งแต่แรกเราก็เลยเป็นเราที่ไม่เหนื่อยอ่ะต่อให้เจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีวิธีการจัดการที่ไม่ได้ดีมากแต่ทุกครั้งมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เหมือนพัฒนาตัวเองแล้วก็อยู่ในพยายามอยู่ในจุดนี้จุดที่ในอยู่ในวงการบันเทิงให้ได้สบายใจแล้วก็มีความสุขที่สุดเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของการจัดการของตัวเองตอนแรกถึงขั้นต้องพบแพทย์แต่ว่าตอนนี้กินยาอะไรทุกอย่างโอเคค่ะ
เหมือน
อย่างก่อนหน้านี้ก็กระแสดราม่าเราก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเรารับมือยังไง
จริงๆดราม่ามาไม่พักเลย <laughs> ไม่เคยได้พักมาทุกเดือนไม่รู้ <laughs> ก็ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราจัดการตัวเองได้เหมือนที่บอกว่าเอ้ยก็อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจจนกระทั่งเราเก็บเอาไว้คนเดียวแล้วเราไม่ได้บอกใครไม่ระบายให้ใครฟังเพราะเราไม่เราไม่รู้หรอกว่าเขาอยากฟังเรื่องเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนสัมภาษณ์หนูอยากฟังเรื่องหนูไหมเนี่ยอย่างเขาเข้าใจไหมบางทีเราก็มีความคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่พูดกับใครเลยจนกระทั่งมันสะสมมันกลายเป็นความเครียดกลายเป็นเอ่อภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลแล้วก็เป็นแพนิคด้วยอันนี้ก็สามสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่ว่าก็ต้องพยายามเอ่อควบคุมตัวเองให้ได้
อันนี้เราก็มีการได้ไป
ไปหาแพทย์ทุกทุกเดือนค่ะรับยาทุกเดือนแล้วก็มันจะมีช่วงที่เราต้องเพิ่มอาหารเพิ่มเพราะเราน้ำหนักลดลงแบบเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้รู้ตัวหรอกนะแต่ว่ามันก็ไปพบแพทย์แล้วทุกอย่างก็โอเค
พี่อิงฟ้าให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะเหมือนเขาก็เจอมาหนักเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าเขาก็จะคอยแนะนำสิ่งที่ที่เขาคือเขาจะเจอมาก่อนเกือบจะทุกเรื่องเลยเขาจะเจอมาก่อนแล้วก็เรามาพอเรามาเจอปุ๊บเขาก็จะมีวิธีการแบบว่าหนูอย่าไปสนใจหนูอย่าไปแบบอย่าไปโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยให้โฟกัสเอ่องานของเราสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็คนที่รักเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบให้กำลังใจกันเหมือนวันนี้เขาก็ให้กำลังใจว่าแบบทำให้เต็มที่นะอีกหนึ่งก้าวของหนูคือแบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ากระแสดราม่าที่มันเกิดขึ้นก็ส่งผลกับชีวิตเราเยอะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่มงมาก็โดนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนส่งผลต่อเขาเรียกว่าสุขภาพจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้โอเค
มันมันทำให้เราท้อถึงขั้นแบบว่าไม่อยากอยู่ในวงการนี้ไหม
มีไม่ใช่แค่วงการนะ มีแบบไม่อยากอยู่แล้วอะ คือแบบจะอะไรขนาดนั้นนะคือคนคนนึงมันต้องโดนด่าเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ตอนแรกไม่เข้าใจในวงการบันเทิงอะตอนนี้เข้าใจแล้วก็เลยปล่อยสบาย
อะไรทำให้เราก้าวข้ามผ่าน
เออเป้าหมายค่ะคุณหมอบอกว่า ถ้าเราวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่เนี่ย ให้เราตั้งเป้าหมายหนึ่งเป้าว่าเราอยากทำอะไร แล้วเราก็ทำให้ได้ หนูก็คือตั้งเป้าหมายว่า ปีหน้าหนูจะซื้อบ้าน หนูก็ต้องใช้ชีวิตทำงานเพื่อจะซื้อบ้านให้ได้ พอมีบ้านเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเป้าหมายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อยากมีอะไรอีก
เปลี่ยนจุดโฟกัสตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนความคิดตัวเองค่ะ
อันนี้เป็นคำแนะนำของหมออะค่ะ
ใช่ค่ะ แนะนำทุกคนก็ได้ <laughs> อยากเผื่อใครที่กำลังท้ออยู่ก็ลองหาแบบเป้าหมายที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้เวลาเจอคอมเมนต์ลบๆเรารับมือกับมันได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
หนูไม่ค่อยเสพเอ่อโซเชียลเยอะกว่าเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนคือจะแบบอุ้ยเหอะโซเชียลก็จะดูตลอดนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่ไม่ค่อยติดโซเชียลจะเล่นเฉพาะเวลามีงานหรือว่าขึ้นไลฟ์คุยกับแฟนคลับ แล้วก็ขายของใน TikTok ของเราเองบ้างของเอ่อมิสแกรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับบทเป็นนางงาม เป็นนักแสดงเป็นแม่ค้า เป็นนักร้อง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
จะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอย่าง
ยกเว้นตัวเอง
จริง แล้วเป็นตัวเองนี่แหละ เป็นตัวเองนี่แหละ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ